สวัสดีค่ะ วันนี้ทำแกงส้มผักรวมนะคะ จากผักที่ทำหลายๆเมนูแล้วเหลืออย่างละนิดละหน่อย แล้วก็ซื้อดอกกระหล่ำมาเพิ่มค่ะ แกงส้มที่บ้านจะใส่มะเขือเทศสีดาลงไปด้วยนะคะ ปิดแก๊สแล้วเราก็บีบมะนาวลงสักลูก จะทำให้แกงส้มออกมารสชาติดีเลยค่ะ แนะนำให้ลองนะคะ วันนี้ใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เริ่มจากการหั่นผักทุกอย่างเตรียมไว้ค่ะ ปลาทูเราแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็โขลกให้ละเอียดพักไว้ค่ะ ใส่น้ำเปล่านำไปตั้งไฟจนเดือดนะคะ จากนั้นใส่พริกแกงลงไปต้มค่ะ พอเดือดก็ใส่เนื้อปลาทูที่โขลกไว้ลงไปต้มค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศสีดาผ่าครึ่งลงไปต้มเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขาม น้ำตาล น้ำปลา ปกติใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ที่บ้านหมดแล้วก็ลืมซื้อมาค่ะ เลยใช้น้ำตาลทรายแทน ชิมรสตามที่ชอบเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เติมลงไปเลยค่ะ ใส่ผักรวมที่หั่นไว้ลงไปต้มเลยค่ะ ต้มต่อไปจนผักสุกนะคะ ใครชอบผักกรอบก็ไม่ต้องต้มนาน ใครชอบผักเปื่อยๆก็ต้มนานได้เลยค่ะ ปิดแก๊ส บีบมะนาวลงไป1ลูกค่ะ เพิ่มรสชาติให้แกงส้มออกมาหอมน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ